Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมคลอดเกิดแน่ถ้าแน่จริงปีที่ 3 ภายในงานก็มีการเสวนาทางวิชาการในหัวข้อหนังไทยในยุคสื่อดิจิทัลค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย พร้อมดีหุ่นดีด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกิโลเอาท์ วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์จังหวัดนนทบุรีจัดโครงการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการภายใต้ชื่อ คลอด 3 เกิดแน่ ถ้าแน่จริงปีที่ 3 เป็นการนำเสนอผลงานของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 สาขางานคอมพิวเตอร์กราฟิกดิจิตอลมีเดีย ณ โรงภาพยนตร์เอสพลานาดงามวงวานแครายค่ะโครงการนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเหตุที่ปัจจุบันสื่อบันเทิง เป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย อีกทั้งยังสอดแทรกสาระความรู้ในเรื่องต่างๆได้ดี โดยเฉพาะภาพยนตร์สั้นหรือหนังสั้นนั่นเองค่ะ โดยในงานได้รับเกียรติจากนายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในงาน รวมถึงร่วมมอบเงินรายได้จากการขายบัตรชมภาพยนตร์ ให้แก่มูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการอีกด้วย งานนี้ค่ะยังได้พี่ปรัชญาปิ่นแก้วผู้กำกับชื่อดังที่มีผลงานมากมาย มาร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่น้องๆนักศึกษา ในการเสวนาในหัวข้อหนังไทยในยุคสื่อดิจิทัล ซึ่งพี่ปรัชญาก็มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆนักศึกษาที่นี่มา 3 ปีติดกันแล้วด้วยค่ะสาระและเกร็ดความรู้มากมายเกี่ยวกับกระบวนการผลิตหนัง พี่ปรัชญาก็ได้แนะนำเทคนิคต่างๆค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆได้นำแนวคิดที่ได้รับไปสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพออกสู่สังคมต่อไปในอนาคต งานนี้น้องๆนักศึกษาก็ยังได้โชว์ผลงานของตัวเองให้กับเพื่อนๆอาจารย์ ตลอดจนประชาชนทั่วไปที่เข้าร่วมชมผลงานหนังสั้น และภาพยนตร์โฆษณารณรงค์เพื่อสังคมของนักศึกษาวิทยาลัยพงษ์สวัสดิ์ในครั้งนี้กันด้วยล่ะค่ะ
ก็ที่จริงที่มันจะมีคำอยู่คำเดียวเลยนะที่ผมจะ พูดตลอดคือคำว่าสนุก เพราะว่าคำว่าสนุกเนี่ยมันจะครอบคลุมทุกอย่าง ผมเคยมาแนะนำน้องๆว่าคำว่าสนุกเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้าง เพราะหนังในโลกนี้มันมีหลายประเภทนะฮะความสนุกของแต่ละประเภทมันก็ไป คนละทิศทางของมันเราต้องรู้ว่ามันไปทางไหน แล้วที่วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือเราต้องเป็นนักดูหนังด้วย เราต้องดูว่าโลกเราเนี่ยสร้างหนังไปถึงไหนแล้ว ไม่ว่าสมมุติถ้าเกิดคุณชอบหนังแอคชั่น คุณต้องดูว่าหนังแอคชั่นมันไปถึงไหนแล้ว แล้วเราควรทำอย่างไรให้มันชนะหนังที่มันเคยทำถ้าเราทำได้เราก็จะโดดเด่น
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะเราจะไปชมโครงการเสริมสร้างการพัฒนาความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนประจำปี 2558 โดยกรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารกันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย All New Camry The New Icon of Elegance สีสันแห่งกองทัพวันนี้ เราร่วมเดินทางไปกับโครงการเสริมสร้างพัฒนาความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนประจำปีงบประมาณ 2558 เพื่อให้สื่อมวลชนได้รับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับภารกิจของกองทัพ อีกทั้งยังได้เห็นการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมของกองทัพ ในการรักษาความมั่นคงและการพัฒนาประเทศ รวมถึงภารกิจอื่นๆในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนม และจังหวัดสกลนคร ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ และวันนี้พลอากาศตรีรัฐเดชจุลวุฒิผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ กรมกิจการพลเรือนทหาร พร้อมคณะสื่อมวลชน ได้เข้าเยี่ยมชมหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งรับผิดชอบจังหวัดนครพนม โดยมีพันเอกธวัชชัย ดานุดิต ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับ พร้อมกับบรรยายสรุปถึงหน้าที่หลักในการรับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 โดยมีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยา การรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบอาชีพแก่ราษฎรและหน่วยทหาร เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสร้างกลุ่มอาชีพให้ประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย ให้มีความอยู่ดีกินดี ประชาชนมีความศรัทธาเชื่อมั่น และให้ความร่วมมือในหน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จัดตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อนำครอบครัวราษฎรที่ยากจน ขาดแคลนที่ดินทำกิน มาพักอาศัยทำมาหากินในบ้าน 30 หลัง ในพื้นที่ 107 ไร่ มุ่งเน้นให้ราษฎรที่เข้าร่วมโครงการ ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหน่วยได้เข้าไปส่งเสริมในการบริหารจัดการหมู่บ้าน การพัฒนาหมู่บ้าน การดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น การเลี้ยงไก่ เลี้ยงสุกร เลี้ยงโค การทำนา การปลูกพืช ปัจจุบันมีราษฎรเข้าร่วมโครงการ 30 ครอบครัวค่ะ
ในปี 2557 นั้นก็มีผู้สนใจและเข้าเยี่ยมชมหน่วยแล้ว 2,885 คนนะครับ ซึ่งมาจากหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ ส่วนสถานศึกษา ส่วนสำนักสงฆ์ แล้วก็ราษฎรทั่วไปนะครับ ก็ขอเชิญชวน ราษฎร หรือส่วนต่างๆ ส่วนราชการต่างๆนะครับ ที่ได้รับทราบข่าวนี้แล้วก็ หน่วยพัฒนาการที่ 22 พร้อมที่จะเปิดให้เยี่ยมชมและพร้อมที่จะให้ความรู้ นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาแล้วได้รับประโยชน์แน่นอนนะครับ ขอให้เดินทางมาและมีเวลาให้กับเราอย่างน้อยก็ครึ่งวันนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้กลับไปนั้นก็คือ รากแก่นรากแท้ของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ท่านจะได้เข้าถึงเข้าใจเข้าถึงแล้วนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้แน่นอนนะครับ ถ้าให้อธิบายก็คงจะใช้เวลานาน อยากให้เข้ามาสัมผัส นะครับกับวิทยากรที่มีความรู้มีองค์จะให้องค์ความรู้กับพวกเราอย่างแท้จริงนะครับ
Hotline Thailand.
ไปปิดท้ายกันที่บรรยากาศงานบางกอก International Motor Show 2015 ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ช่วงนี้เราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศงานบางกอก International Motor Show 2015 ครั้งที่ 36 งานแสดงยนตรกรรมที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทย ณ Challenger เมืองทองธานี ซึ่งปีนี้มาภายใต้แนวคิด Art of Auto ยนตรกรรมไร้พรมแดน โดยบริษัทกังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ โดยในพิธีเปิดก็ได้รับเกียรติจากดร.ปราเจนเอี่ยมลำเนา ประธานจัดงานบางกอก International Motor Show 2015 เป็นประธาน พร้อมด้วยนายจาตุรนต์โกมลมิตร รองประธานจัดงาน และตัวแทนผู้บริหารจากค่ายรถชั้นนำทั่วโลก โดยภายในงานจะได้พบกับนวัตกรรมยานยนต์จากทุกค่ายทั่วโลกทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ พร้อมทั้งอุปกรณ์ตกแต่งรถ อาทิค่ายรถยนต์โตโยต้า โดยมีนายวิเชียร เอ็มประเสริฐสุขรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ให้เกียรติเป็นประธานเปิดบูธนำเสนอนวัตกรรมยานยนต์ล้ำสมัยต้นแบบแห่งอนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิด Space of Sensation ซึ่งนำรถยนต์ต้นแบบ โตโยต้ามิไร ยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฮโดรเจนแห่งอนาคต ที่มาพร้อมระบบเซลล์เชื้อเพลิงโตโยต้าที่ประสานการทำงานระบบเซลล์เชื้อเพลิง และนวัตกรรมไฮบริดด้วยกัน สะท้อนปรัชญาในการผลิตยานยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของโตโยต้าประสานกับนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต ที่จะช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Camry Toyota Alphard Toyota Vellfire Toyota Corolla Altis S Sport Nürburgring Edition พร้อมทั้งรถยนต์ Toyota อีกหลายรุ่นมาให้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ส่วนทางด้านค่ายรถยนต์ Lexus โดยมีนายบินสินรุ่งเรือง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ให้เกียรติเป็นประธานเปิดบูธนำเสนอยนตรกรรมล้ำสมัย นำรถซีดานสุดหรู Lexus NX 300h รูปลักษณ์ที่โดดเด่น สง่างาม ล้ำสมัย แฝงไปด้วยความสปอร์ตเร้าใจ พร้อมด้วย Lexus IS 300h สปอร์ตซีดานหัวใจไฮบริดกับแฮชแบ็ก 5 ประตู Lexus CT 200h Lexus GS 300h ซีดานขนาดกลาง รถแฮชแบ็กพลังงานผสม ที่ขับเคลื่อนด้วยการผสานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ไร้ซึ่งมลภาวะทางเสียงและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ นอกจากนั้นภายในงานยังได้มีการมอบรางวัล Car and Bike of the Year 2015 ให้กับค่ายรถยนต์ต่างๆ ที่ได้นำรถยนต์ที่ผ่านการทดสอบจากผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ ทั้งนี้เพื่อยกระดับความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี แสดงศักยภาพความก้าวหน้าของการออกแบบและการผลิตรถยนต์ในประเทศไทย และรถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศ โดยมีรางวัลเป็นเครื่องการันตีคุณภาพค่ะ พร้อมกับเลือกเติมความสุขกับรถยนต์คุณภาพ ในงานบางกอก International Motor Show 2015 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 เมษายน 2558 ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง